สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับผมนายติ่งแม่โจ้หกสามนะครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาชมกล้วยไม้หวายแคระนะครับ ที่เรียกหวายแคระก็เพราะว่าเป็นกล้วยไม้ที่มี ขนาดเล็กนะครับ ก็จะมีลำต้นเล็ก ป้อมนะครับ ลักษณะป้อมสั้นนะครับ แต่จุดเด่นก็คือว่า ถึงดอกจะเล็กนะครับ แต่จะไปแตกกอไวนะครับพวกนี้ นะครับ แตกกอไวแถมยังออกดอกบ่อยด้วยนะครับ ก็มีหลายสายพันธุ์มากเลยนะครับหลายสีสันนะครับกล้วยไม้หวายแคระ ตัวนี้ก็เป็นสีชมพูนะครับ แล้วที่สวยๆอีก แบบหนึ่งนะครับอีกต้นหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น สีขาวแบบนี้นะครับแล้วก็มี ปากนะครับลิปเขาเรียกลิปนะครับตรงนี้ หรือเรียกว่าปากนั่นเองครับ แล้วจะมีลิปออกสีม่วงนะครับตรงนี้ กับขาวนะครับ วันนี้ก็จะบอกวิธีการขอพันธุ์กล้วยไม้หวายแคระโดยที่เพื่อนไม่เคืองเลยนะครับ เราสามารถ ไปขอเขาได้โดยใช้ ชิ้นส่วนเล็กๆนะครับส่วนเล็กๆของกล้วยไม้หวายแคระนะครับ เพื่อไปขยายพันธุ์ต่อนะครับ นี่นะครับถ้าเป็นกอแบบนี้นะครับ ถ้าเจอที่บ้านคนรู้จักครับบ้านเพื่อนนะครับ เราขอแค่เขาตรงนี้นะครับนี่ อันนี้ก็เป็นลำเก่านะครับ นี่ครับก็ บอกว่าขอเลยนะขอไปทำพันธุ์นะครับก็ สะกิดแค่นี้นะครับหลุดมาแล้ว อันนี้ใช้ไปขยายพันธุ์ต่อได้นะครับ อันนี้ก็ถ้าเห็นแบบนี้ก็ไปทำได้นะครับนี่ อันนี้เป็นลำเก่านะครับลำแรกๆเลย ที่ออกมานะครับ แล้วก็ เธอเธอฉันขอ พันกล้วยไม้หวายแคระหน่อยนะนิดหน่อยเนี่ย ขอมาแค่นี้นะครับ ดูอีกนะครับ ลำใหม่ๆเราไม่ต้องไปยุ่งของเขานะครับ เราก็เอาแค่ตรงนี้ครับนี่ครับ กินแล้วดึงออกมานะครับ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปก็คือว่าเราจะไปเพาะยังไงนะ วัสดุที่เราจะใช้เพาะตัวนี้นะครับขยายพันธุ์ตัวนี้ก็คือ เราจะใช้ ถ้าเพื่อนๆมีเป็นเปลือกมะพร้าวนะครับก็ใช้เปลือกมะพร้าวได้เลยนะครับ แต่ผมใช้นี่เป็นมะพร้าวสับนะครับสับเป็นชิ้น แล้วเราก็เอานี่นะครับ ไปวางลงไปเลยนะครับ หลังจากนั้นก็เอาไปไว้ในร่มลำไรนะครับ ก็ไว้กับต้นไม้อื่นๆได้นะครับเวลารดน้ำต้นไม้อื่นก็ ส่วนนี้ก็จะได้รับความชื้นไปด้วยนะครับ รอจนกว่างอกเป็นหน่อเราก็สามารถไปปลูกได้แล้วนะครับวันนี้ก็ฝาก คลิป เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับ กล้วยไม้หวายแคระนะครับและก็การขยายพันธุ์ การไปขอสายพันธุ์ของเขาแบบที่ เจ้าของไม่เคืองนะครับแบบนี้ ไว้พบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ